สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรองผบตรบินด่วนสอบทหารคลั่งพบอาวุธปืนให้ก่อเหตุมีตราโล่จากกรณีนายกวินแสงนินกุลอดีตทหารเกณฑ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นย่านลาดพร้าวและผู้ป่วยโควิดที่โรงพยาบาลสนามปทุมธานีเสียชีวิตสองศพก่อนขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดระนองโดยระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมันที่ประจวบคีรีขันธ์พร้อมชักอาวุธปืนข่มขู่พนักงานเนื่องจากไม่มีเงินจ่ายตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนั้นทางด้านของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรได้บินด่วนมาที่สภ.ปากน้ำจังหวัดระนองเขาสอบปากคำนายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ต้องหากราดยิงประชาชนเสียชีวิตสองศพโดยจุดแรกภายในบริเวณร้านสะดวกซื้อซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า ต่อมาได้บุกเข้าไปกราดยิงในโรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานีก่อนจะขับรถหลบหนีมาที่บ้านญาติที่จังหวัดระนองจนเข้ามอบตัวในเวลาต่อมาทางนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดอาวุธปืนซิกซาวเออร์ตราโลและปืนลูกโม่ของกลางในคดีจำนวนสองกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนโดยมีหมายจับศาลอาญาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรหลังพลตำรวจเอกสุชาติสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วจะลงบันทึกประจำวันที่จังหวัดระนองสำหรับการดำเนินคดีที่จังหวัดระนองจะดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนในข้อหาครอบครองอาวุธปืนและหากกระทำความผิดเพิ่มเติมก็จะดำเนินคดีอย่างอื่นทั้งนี้ในการตรวจสอบอาวุธปืนซิกซาวเออร์เป็นปืนตาโร่ซึ่งเป็นปืนของตำรวจซึ่งไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุได้มาอย่างไรเมื่อสอบเสร็จจะนำตัวเข้ามาที่กรุงเทพที่สน.พหลโยธินก่อนประสานงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมาอายัดตัวต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ